มาเก๊าเมืองศรีวิไล สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับการใช้บริการของมาเก๊าแอร์ไลน์นะครับเพื่อที่จะกลับไปที่ประเทศไทยนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ไต้หวันนะครับผมแล้วก็ผมนั่งของมาเก๊าแอร์ไลน์นะครับซึ่งต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่มาเก๊านะครับผมแล้วก็นั่งจากมาเก๊าไปประเทศไทยนะครับผมซึ่งเอกสารตอนนี้คือผมมีติดตัวก็คือแค่ เอ อาร์ ซี ของไต้หวันนะครับแล้วก็พาสปอร์ตของไทยแค่นั้นนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการใช้บริการของมาเก๊าแอร์ไลน์ครั้งนี้มันจะเป็นยังไงนะมันจะดีไหมนะครับหรือว่ามันจะติดขัดอะไรหรือเปล่านะครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็รอเครื่องขึ้นนะครับตอนบ่ายสองสี่สิบ นะครับ นี้เราจะขึ้นเครื่องแล้วนะกำลังจะเดินทางไปยัง มาเก๊า ทุกคนครับตอนนี้ก็ขึ้นเครื่องมาแล้วนะครับ ที่นั่งก็ พอได้อยู่นะครับ กว้างอยู่แต่ว่าไม่มี อะไรให้เล่น ก็พอได้ครับเดี๋ยวเจอกันที่มาเก๊าครับเราได้อาหารมากินบนเครื่องนะครับทุกคนครับข้าวไก่ข้าวอะไรไม่รู้ ข้าวไม่รู้อ่ะแต่อร่อยดี ไม่มี ผลไม้ คือออกมาแล้วเว้ยแต่แบบงงชิบหายแบบมันมีอยู่สองทางใช่ไหมมันบอกว่าจวนจี transfer ใช่ไหมเราก็คิดออกว่าเอ้ย ตอนที่เช็คอินเนี่ยบอกว่ากระเป๋าเราอ่ะถึงแค่ มาเก๊าแล้วมึงก็ต้องเช็คอินอีกรอบนะตอนเช้าวันถัดไปก็เลยแบบเออว่ะมึงต้องเข้าตมก่อนนี่หว่าแล้วค่อยมารอกระเป๋าแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆถ้าเกิดว่าไปผิดเมื่อกี้ใช่ไหมกระเป๋าก็จะหายเว้ยมันก็จะมีใครไม่รู้เอากระเป๋าไปแต่แบบดีแล้วที่ได้กระเป๋ามาแล้วก็ตอนนี้ก็นั่งงงๆอยู่เพราะว่าระยะเวลาที่รอเปลี่ยนเครื่องกลับไทยใช่ไหมมันสิบห้าชั่วโมงเลยคือตอนนี้คือไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็ไม่รู้จะไปไหน ตอนนี้คือต้องหาที่ฝากสัมภาระก่อนแล้วก็หาที่เที่ยวใกล้ๆนะครับเดี๋ยวเราไปหาที่ฝากสัมภาระก่อนนะครับ แม่ง งงชิบหายปัญหามาอีกแล้วก็คือในสนามบินนี้เนี่ยไม่มีอะไรเลยเว้ยมันมีแค่แบบเล็กๆแล้วก็จุดชาร์จแบต มินิแค่นี้ สิบห้าชั่วโมงที่เราต้องอยู่ที่นี่จะไปไหนดีวะแบบ ไม่มีเซเว่นไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวเราต้องชาร์จแบตก่อนอันดับแรกแล้วก็ไปหาที่สิงสถิตต่อไปตลอดสิบห้าชั่วโมง ทุกคนครับตอนนี้ผมขึ้นมาที่ชั้นหนึ่งของสนามบินนะครับ มันก็จะมีพวก Starbucks McDonald's อะไรพวกนี้ครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าแต่ละอย่างนี่แม่งแพงชิบหายแบบโอ้โหแปดสิบอย่างเงี้ยแปดสิบ เอ็ม โอ พี อย่างเงี้ยสี่ร้อยอย่างเงี้ยโอ้โหใครไปกินไหวอ่ะแพงชิบหาย เดี๋ยวตอนนี้คือชาร์จแบตไว้ก่อนนะครับ ทั้งกล้องทั้งโทรศัพท์ แต่ที่โชคร้ายกว่านั้นคือ eSIM นะครับ เปิดใช้ไม่ได้ ไปเผลอลบซิม หลักนะครับ เบอร์หลักที่มันเคยเชื่อมกับ โทรศัพท์นะครับ ไปเผลอลบมันแล้วแม่งก็ใช้ไม่ได้อะไรมันจะโชคร้ายไปมากกว่านี้โอเคครับทุกคนครับมาอัปเดตในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ก็คือมันมีเซเว่นเว้ยเซเว่นเล็กๆ มันปิดประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง กลางคืนนะประมาณห้าทุ่มครึ่ง ผมก็เลยซื้อนี้มาให้สิบกว่า ไม่รู้สิบ ประมาณสิบกว่า เอ็ม โอ พี นี่แหละ แล้วก็ซื้อมาม่ามาตุนไว้เผื่อแบบกลางคืนแม่งหิวเลย แล้วไม่มีที่จะไปกิน แล้วก็ความโชคร้ายปลั๊กที่นี่มันจะเป็นจุดชาร์จแบตเลย แต่ว่าเสือกชาร์จไม่ได้ แล้วก็สาย Type C อ่ะก็ไม่ได้เรื่องเลย ผมต้องไปซื้อใหม่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบกว่า ก็ถือว่ายังมีความโชคดีอยู่ในตัว แล้วก็โชคดีอีกแบบหนึ่งก็คือผมแลกตังมาเว้ยประมาณ หนึ่งพัน มาเก๊าโชคดีตรงนี้แหละ ก็คือตอนที่อยู่ไต้หวันได้เงินมา แล้วก็ที่เนี่ยรูดบัตรก็ไม่ได้ จ่ายบัตรอะไรก็ไม่ได้เลย แต่แลกเงินมาเว้ย มันก็เลยแบบ โชคดีไป โอเค เดี๋ยวตอนนี้ขอกินอะไรรองท้องก่อน แล้วก็จะไปหาจุดชาร์จแบตที่มันแบบ ชาร์จได้จริงๆอ่ะ แบบไม่ต้องหาอะแดปเตอร์อะไรไม่รู้เพิ่มเยอะแยะมากมาย คือที่นี่มันแม่งไม่ได้สะดวกเหมือนไต้หวันหรือว่าไทย เลยอ่ะ โคตรลำบากก็คือ สิบห้า ชั่วโมงนี้แบบ มันโคตรทรมานไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงหรือเปล่า นี่เพิ่งแค่ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงเอง ประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งก็จะตายแล้วอยู่ที่ โอเคตรงนี้คือขอแบบกินข้าวกินอะไรรองท้องก่อน แล้วก็จะไปหาจุดชาร์จแบตต่อ ครับผม ไว้เจอกันทุกคนครับ ไหนๆก็มาแล้วไง แล้วก็ไอเนี่ยผมเห็นว่าชั้นหนึ่งอ่ะมันมีจุดฝากสัมภาระอยู่นะครับ เอ่อชิงหลี่จี้ศูนย์นะครับ ผมก็มาฝากเลย หนึ่งชั่วโมง สิบ เหรียญนะครับ สิบหยวน สิบมาเก๊า สิบหยวนมาเก๊านะครับผม แล้วก็ผมเอาไปฝากใช่ไหม เขาก็จะให้ใบนี้มาชำระเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับผม เป็นใบ เขาเรียกว่าใบฝากของนะครับ ถ้าเกิดว่ากลับมาเอาต้องเอาใบเสร็จเนี้ยมารับสัมภาระของเรานะครับหนึ่งชั่วโมงสิบหยวนนะครับผมสิบมาเก๊าไปครับ และต่อจากนี้เราก็จะไปหาซื้อซิมนะครับ เพื่อที่เราออกไปแล้วจะได้สามารถค้นหาสถานที่ต่างๆได้นะครับ Google ได้หา location ได้นะครับไปครับโอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมได้ซิมมาแล้วนะครับผมเป็นซิม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมร้านเขาจะอยู่ใกล้ๆกับทางเดินไปฝากกระเป๋าเดินทางนะครับผมร้านเขาก็จะปิดประมาณสามทุ่มนะครับ ถ้าใครมาดึกกว่านั้นก็อาจจะไม่ทันนะครับ ต้องไปซื้อที่ตู้นะครับผม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หกสิบ หยวนมาเก๊าไปครับ ตอนนี้เรามีซิมแล้วแหละ แต่ว่าเราต้องไปหาวิธีที่จะออกไปเที่ยวข้างนอกนะครับ ผมต้องหาที่เที่ยวก่อนว่าจะไปเที่ยวที่ไหน แล้วก็จะนั่งรถบัส เอ๊ะ เดี๋ยวนะ รถบัสมันต้องใช้อะไรแต่วะ รถบัสมันต้องจ่ายเป็นเงินสดหรือว่ามันต้องจ่ายเป็นการ์ดวะ เดี๋ยวนะ ลืมอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องไปซื้อบัตรโดยสารเพื่อที่จะแตะขึ้นรถบัส เดี๋ยวเราไปซื้อที่ตู้ ผมเห็นที่ตู้แล้วเมื่อกี้เป็นบัตรห้าสิบกับบัตรหนึ่งร้อยใช่บัตรนี้เปล่าวะ อันนี้เป็นบัตรอะไรวะ อันนี้น่าจะเป็นบัตรที่แม่งต้องใช้ขึ้นรถบัสแน่เลย เนี่ย อีบัตรสอง สองอันเนี่ย มันต้องใช่แน่ๆ มันต้องใช่แน่ๆ ร้อยหนึ่งโอ้ยเหี้ยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งก็ห้าร้อยเลยนะ เป็นไรวะ ยอม จ่ายเงินนั่นใช่บัตรขึ้นรถบัสเหรอ ถามพนักงานทุกคนชัวร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมา ได้จุดซื้อบัตรขึ้นรถเมล์แล้ว ต้องไปซื้อที่เซเว่นเว้ย แล้วก็บอกเขาว่าเอาเหมือนธง เรามาดูกันว่ากูจะซื้อได้ไหมวันนี้กูจะออกไปเที่ยวไหม การมาเปลี่ยนเครื่องที่มาเก๊าครั้งนี้ สิบห้า ชั่วโมง แห่งนรกชัดๆ เดี๋ยวออกไปดูสภาพแวดล้อมบ้านเมืองเขาสักหน่อยนะครับ เอาเหมือนธงนะครับ เดี๋ยวผมซื้อที่เซเว่นก่อน และประเด็นคือเซเว่นมันเปิดถึงแค่ สิบเอ็ดโมงครึ่งด้วยนะ โอเคครับทุกคนครับ แล้วผมก็ได้บัตรมาแล้วนะครับ เป็นบัตรขึ้นรถเมล์แพงชิบหาย หนึ่งร้อยสามสิบหยวนมาเก๊า ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณไอ้เหี้ยเกือบห้าร้อยกว่าบาท เกือบห้าร้อย แม่งเอ้ย กูไม่น่าเลย รออยู่สนามบินแม่งก็ดีอยู่แล้ว อยากจะออกไปข้างนอก แต่ไม่เป็นไรครับ ซื้อมาแล้วก็ต้องออกไปข้างนอกแหละ มารถเมล์ขึ้นตรงไหนวะ <laughs> เดี๋ยว อยากจะออกไปก็ออกนะครับ ตอนนี้คือไม่รู้ว่ารถเมล์มันขึ้นตรงไหน เดี๋ยวเราจะหาจุดที่เราจะไปเที่ยวก่อนว่าเราจะไปที่ไหนนะครับ เดี๋ยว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  เราต้องไปหาจุดขึ้นรถบัสก่อนนะครับ น่าจะอยู่ข้างล่างปะวะ โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมได้ที่เที่ยวแล้วฮะ นั่งรถไปประมาณ โอ้ย เกือบครึ่งชั่วโมง มันมีชื่อว่า Paris มาเก๊านะครับผม นี่ อยู่ใกล้ๆนั่งรถไปประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวลองไปดูว่า สถานที่ตรงนั้นมันเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้คือหาจุดขึ้นรถบัสนะครับ นั่งป้าย ห้าหนึ่ง เอ หรือ เอ็ม ที สี่ ไปนะครับมาถ้าใครมาเปลี่ยน เครื่องที่มาเก๊าเพื่อกลับไทยก็ มา วันนี้ภูมิศักดิ์จะ ถ่ายให้ดูว่ามันมีสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆที่ไหนบ้างนะครับ เฮ้ย นี่ไง ห้าหนึ่ง เอ ตรงนี้ อ่า เราต้องต่อคิวตรงไหนวะ ตรงนี้ปะ ผมไม่รู้แหละกูอยู่ตรงนี้แหละ ห้าหนึ่ง เอ เอ้าเหมือนจีฉางกูต้องจำป้ายนี้ด้วยเผื่อกูต้องนั่งรถกลับมาเอ้าเหมือนจีฉาง ห้าหนึ่ง เอ ไม่ใช่สิกูต้องไปในไลน์เขา กูต้องไปในแถวเขา แบตก็เหลือสามสิบแปดเปอร์โอ้ยทรหดอดทนเหลือเกิน เดี๋ยวรอตอนขึ้นรถนะครับนั่งไปประมาณสองสามนาทีครึ่งชั่วโมง นี่ ขอให้ได้ไปนะครับ อยู่ในสนามบินสิบห้าชั่วโมงคงไม่ไหวอ่ะ ตอนนี้ก็ได้ขึ้นรถมาแล้วนะครับผมโอ้ยบ้านเมืองเขาตึกใหญ่โตมโหฬาร นี่มาเก๊าหรือปารีสครับท่าน ดูดิ โอ้ยอะไรวะเนี่ย งงเป็นไก่ตาแตกเลยนี่ จริงๆมันไม่ได้นั่งรถมาถึง ครึ่งชั่วโมงนะประมาณสิบนาทีก็ถึงแล้ว แต่ตอนเนี้ย มันอยู่ตอนไหนก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ปารีสนะครับโซนปารีสเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาเดินรอบๆดูนะครับว่าโซนตรงเนี้ย มันมีอะไรน่าเที่ยวน่าดูมั่งนะครับ เหมือนอยู่ปารีสเลยนะครับผมไปฮะเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับไปเดินชมบริเวณรอบๆดูว่ามีอะไรมั่งนะครับนั่งรถมาไม่นานนะประมาณสิบนาทีนะครับเสียเงินค่าบัตรไปหนึ่งร้อยสามสิบเงินในบัตรอ่ะแม่งมีหนึ่งร้อย แต่กูใช้แค่ หกหยวนมาเก๊า ใช้แค่หกหยวนมาเก๊านะครับ มันจะคุ้มปะวะถ้ากูซื้อขนาดนี้มันอยู่ใกล้สนามบินเลยครับเลยแบบนี่อยู่ใกล้ๆการขึ้นรถเมล์ที่นี่จะแปลกๆนิดนึงนะครับขึ้นด้านหน้าแต่ออกด้านหลังถ้าเป็นที่ไต้หวันใช่ไหมขึ้นด้านหน้าออกด้านหน้าได้ขึ้นด้านหลังออกด้านหลังได้แต่ว่าไม่ต้องแตะบัตรสองรอบ แต่ที่นี่ไม่ต้องแตะเลย เอ้ยแตะดิแตะตอนขึ้นแต่ว่าไม่ต้องแตะตอนออกตอนนี้ผมก็จะมาอยู่ที่โซนปารีสนะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ทุกคนดูนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับโคตรสวยนะครับ โอ้โห สวยจริงๆนะครับสวยจริงๆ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  ไปครับเดี๋ยวเราไปเดินดูบริเวณรอบๆกันต่อว่ามันมีอะไรบ้างนะครับรู้สึกว่าตรงข้ามมันจะเป็นห้างนะครับแต่ว่าตอนนี้มันปิดแล้วแหละประมาณสามสี่ทุ่มมาดึกเกินตอนนี้ที่ด้านหน้าจะมีเป็นแบบหอนาฬิกานะครับอยู่ไกลๆไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านู่นนะครับหอนาฬิกา มาเก๊าเมืองศรีวิไล เขาบอกว่าไอ้ตึกใหญ่ๆพวกนี้นะครับสองฝั่งเนี่ย ตรงนี้ ตึกนี้นะ นั่นเป็นโรงแรมหมดเลยเว้ยผมก็อยากรู้ว่าคนที่มาพักอยู่ที่นี่ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่เนี่ยต่อคืนสำหรับ ค่าที่พักคืนหนึ่งนะครับไอ้ตึกฝั่งเนี้ย ไม่เท่าไหร่ แต่อี โรงแรมเนี่ย ไอ้โรงแรมเนี่ย เห็นปะให้ดูในกล้องอ่ะมันจะดูเล็กนะแต่แบบถ้ามาดูของจริงโคตรใหญ่ อลังการสุดๆนะครับตอนนี้คือเดินไปไหนก็ไม่รู้อะตอนนี้แบตก็จะหมดเดินดูวิวรอบๆก่อนนะครับพาทุกคนไปเดินชมวิวรอบๆก่อน สวยนะครับสวยสวยสวยไม่ว่ากันที่กินข้าวไม่มีไม่เป็นไร มันมีแหละแต่ว่ามันต้องแพงแน่นอนเดี๋ยวกลับไปกินเซเว่นในสนามบินก็แล้วกัน เฮ้ยเฮ้ย อ่าเจอคนไทยนะครับเจอคนไทยอันนี้อะไรอ๋อ Chanel นะครับผมตึก Chanel นะครับ เดี๋ยวถ้าเจอที่สวยๆเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูอีกครับผม ตอนนี้คือเก็บแบตไว้ก่อน โอ้ โอ้ยโอ้โหแล้วเนี่ย มีปู กุ้งหรือปูวะเนี่ย ไม่ใช่แม่น้ำว่ะมันเป็นแบบ สระเทียมที่เขาทำไว้ตอนนี้นะหัวสมองผมเนี่ยมันคิดอยู่อย่างเดียวเว้ยไหนๆก็มาละแล้วตึกโรงแรมหนูชิบหายเลยแล้วทีนี้ปวดเยี่ยวเว้ยผมก็เลยคิดว่าลองไปดูห้องน้ำข้างในโรงแรมดีว่ามันจะหรูกับภาพลักษณ์ข้างนอกที่เห็นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้แม่งปวดฉี่ซะด้วยเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะไปเข้าห้องน้ำมาดูว่าเราจะสามารถเข้าไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องหาห้องน้ำก่อนไม่ไหวแล้วปวดฉี่ เหี้ยแล้วเนี่ย โรงแรมเหรอเนี่ย ป๊าด มึงดู อันนี้คือดูน้ำพุในโรงแรมนะ โอ้โห ไหนๆก็มาแล้วโอ้โห ดู เพดานดิ แต่ว่าข้างในน่าจะเข้าไม่ได้ มีบริการอ๋อข้างในเป็นคาสิโนเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ข้างในเข้าไม่ได้เพราะว่าเป็นคาสิโนเราก็ถือกล้องเข้ามาซะด้วยตอนนี้คือเป้าหมายของเราคือห้องน้ำ ไปครับไปห้องน้ำก่อนมีห้องน้ำมะเนี่ย ชมบรรยากาศอีกครั้งเลยครับผมตรงสะพานวงเวียนนะครับข้างในนะครับเดินเข้าไปเกือบไปแล้วผมเดินถือกล้องเนี่ยดุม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 เดินเข้าไปแต่ปรากฏว่าข้างในเป็นคาสิโนนะครับผมเกือบไปแล้วนะ เราเกือบ โดนยึดกล้องแล้วโอเคครับไปเท่านี้ครับผมก็คร่าวๆครับเวลามีเยอะแต่ว่าเราต้องนั่งรถเมล์กลับไปที่สนามบินแล้วคือตอนนี้ผมอากาศมันเย็นก็จริงนะประมาณสิบกว่าองศาแต่ว่าเราเดินเยอะไง เหงื่อมันก็เลยแบบออกเต็มเลยอะโคตรไม่สบายตัวตอนนี้โคตรอยากอาบน้ำเดี๋ยวเราจะกลับไปที่สนามบินก่อนนะครับนี่นี่เว้ยกูไม่เคยเจอคนขับรถที่แบบน้องกูไม่ไปนะไปไม่ถึงนะต้องไปเปลี่ยนรถก็ผมก็ถามว่าพาผมไปแบบที่ใกล้ๆหน่อยได้ไหมแบบตรงไหนก็ได้ให้มันใกล้ที่สุดแม่งก็จอดให้กูลงแล้วกูต้องมาเดินข้างถนนคนเดียว ตอนสิบเอ็ดโมงที่มาเก๊าไม่มีคนเดินเลยอะแบบแม่งโคตรเปลี่ยวถ้าไม่มีรถนี่คือแบบ สุ่มเสี่ยงเลยเนี่ยถ้าโดนปล้นนี่คือจบเลยถ้าโดนจับไปทำงานหรือจับไปทำอะไรคือไม่มีใครรู้เรื่องรู้ราวเลยข้างหลังก็ไม่มีคนข้างหน้าแม่งก็ไม่มีคนนี่จำไว้เลยครับว่า ใครมาที่มาเก๊า นั่งสายเขาเรียกว่า ห้าหนึ่ง เอ ไปมันก็ต้องนั่ง ห้าหนึ่ง เอ กลับแม่งชัวร์กว่าแค่ไปแบบเมืองไอ้ปารีสอะไรไม่รู้เมื่อกี้นะ อันนี้ผมไปเมื่อกี้นะ มึงนั่ง ห้าหนึ่ง เอ ไปมึงก็ต้องให้นั่ง ห้าหนึ่ง เอ กลับแม่งชัวร์กว่าเว้ย เดี๋ยวก็จะเหมือนผมเหมือนตอนเนี้ยต้องเดินเป็นสิบกว่านาทีอ่ะแต่ตอนนี้ผมเดินตรงไปเลยเนี่ยไม่รู้ว่าจะถึงสนามบินเมื่อไหร่เดินมาจะเป็นสิบนาทีแล้วจริงๆอ่ะมันจ่ายเป็นเงินสดได้เลยค่ารถเมล์ผมใช้แค่สิบสองหยวนมาเก๊าเองแม่งซื้อมาเป็นร้อยแล้วเงินก็ติดอยู่ในบัตรเนี่ยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้อะไรต่อแม่งโคตรเสียดายตังค์อ่ะถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทโคตรเสียดายตังค์เลยแล้วอยู่ไหนเนี่ยสนามบินเนี่ยเดินตรงมาเลยในน้องเดี๋ยวก็ถึงเดินตรงมาแล้วอันตรายถ้าเป็นผู้หญิงไม่แนะนำนะครับสรุปว่ากูต้องเดินไปทางข้างบนหรือว่าทางข้างล่าง มันมีทางให้เดินข้างล่างกูเดินข้างล่างน่าจะปลอดภัยกว่าเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูไม่มีใครเดินตามผมหรือว่าเดินนำหน้าผมมาเลย เปลี่ยวๆโล่งๆแล้วก็ไม่รู้ว่าที่กูเดินเข้ามานี่มันใช่สนามบินหรือเปล่าอย่าทำตามผมนะครับ อย่าทำตามผมนะใครที่จะมาเปลี่ยนเครื่องที่มาเก๊าแล้วออกไปข้างนอกอย่าทำตามผมนะครับไม่แนะนำให้เดินกลับนะครับอันตรายอันตรายอันตรายผมว่าน่าจะใช่แล้วแหละข้างหน้านี้น่าจะเป็นสนามบินแล้วแหละเดี๋ยวเราต้องไปหาที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ไว้ก่อนจริงๆตรงข้ามมันก็มีนะโรงแรมอะแต่แบบผมไม่อยากเอาเงินไปเสียคืนหนึ่งก็ สามสี่ พันอะผมเอาเงินไปประทังชีวิตดีกว่าครั้งนี้แบบใช้ชีวิตสุ่มเสี่ยงไปหน่อยในที่สุดเราก็มาเดินมาถึงเกือบสิบนาทีไม่สิสิบห้านาทีเลยแหละถึงแล้วสนามบินของเรา แต่มันมีโรงแรมอยู่ข้างข้าม แต่ว่า แม่งแพงไงโอเคครับทุกคนครับแล้วตอนนี้ผมก็ไปเอาสัมภาระกลับคืนมาเรียบร้อยแล้วนะครับสัมภาระที่ฝากไว้คือ ไม่มีรอยแกะนะครับเขาจะติดสติ๊กเกอร์แบบนี้ไว้ เสียไปประมาณสามสิบหยวนมาเก๊านะครับหรือประมาณถ้าตีเป็นห้าบาทก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ แต่ว่ายังดีนะครับที่บัตรไอเนี้ยเงินในบัตรมันเหลือใช่ไหมที่เราใช้ขึ้นรถเมล์แต่ว่ามันจะ สามารถเอาไปซื้อของที่เซเว่นได้เว้ย ผมก็เลยเอาไปซื้อขนมมาตุนไว้เผื่อหิวตอนกลางคืนนะครับ โอเคครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยวผมก็จะรอขึ้นเครื่องกลับไทย พรุ่งนี้เช้าตอนเจ็ดโมงนะครับผมก็วันนี้ใช้ชีวิตสุ่มเสี่ยงครับผมก็แต่ก็ ให้ทุกคนได้รู้ว่าถ้าเกิดมาเปลี่ยนเครื่องที่มาเก๊านะครับสามารถไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างนะครับแล้วก็ทำยังไงนะครับผมก็คือ vlog นี้ไม่ได้เตรียมตัวนะครับผมก็คือแบบเรียวนะครับ <laughs> แต่ก็อันตรายอยู่พอสมควรนะครับผมความรู้สึกแบบเปลี่ยวๆนะครับตอนกลางคืนเนี่ยเดินคนเดียวกับสนามบินเนี่ยครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมยังไงก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับหรือว่ามีข้อติชมอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับขอบคุณมากครับ ไปเจอกันครับบ๊ายบายครับผม สิบห้าชั่วโมงมาเก๊าครับ ครับ ตอนนี้ผมแม่ง นอนไม่หลับก็ตอนนี้เป็นเวลาตีสองกว่าละตั้งแต่ที่ผมมาอยู่ที่นี่นะครับผมสังเกตว่าแท็กซี่เนี่ยไม่ใช่ สีเขียวเหลืองหรือสีชมพูหรือสีเหลืองสีฟ้าเหมือนบ้านเรานะครับแท็กซี่ที่ส่วนมากเห็นคันด้านหลังป่ะแม่งจะขับ Alphard เว้ยตั้งแต่ผมไป เดินเล่นที่ไอโซนปารีส เมื่อกี้ละแล้วก็ลงเข้าไปที่ คาสิโนอีกรถส่วนใหญ่เนี่ยแม่งขับแต่ Alphard Alphard เว้ย แม่งโคตรเท่อะ โคตรมีตังค์นะแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่มาเก๊าอะปลั๊ก เสียบชาร์จแบตที่สนามบินอะก็ไม่เหมือนของไทยเสียบชาร์จยากชิบหายแล้วก็ กว่าจะชาร์จเข้าหัวปลั๊ก
เหมือนแบบ เอามาตั้งไว้แล้วกลัวคนมาชาร์จอ่ะกลัวจะชาร์จเข้า โอ้ย ใครมี power bank ก็พก power bank มาไว้ดีนะครับ ตอนนี้คือนอนก็ไม่ได้ อากาศก็เย็นนะข้างนอกแม่ง ถึงแม้จะเป็น สิบ องศานะครับ แต่ว่าอุณหภูมิที่รู้สึกได้ ประมาณ ต่ำกว่า สิบ ประมาณ เก้า แปด ตอนนี้คือเย็นหัวเย็นหูไปหมด
โอ้ย พอแล้ว สิบห้า ชั่วโมงพอแล้ว ใครจะมาที่มาเก๊าก็ทำการบ้านดีๆนะครับผมเดินทางยังไง ใช้เงินสกุลอะไร แล้วก็ ใช้บัตรได้หรือเปล่า รูดบัตรได้หรือเปล่า ส่วนมากก็เป็นเงินสดนะครับผม แล้วก็ แท็กซี่แม่งสีสวยดีนะครับ โคตรหรู สีขาวดำ แล้วก็รถที่นี่ก็เป็นส่วนมากจะเป็นเอาผาดนะส่วนตัวผมแล้วชอบนะ แต่ว่าติดตรงที่แค่ บุหรี่นะครับผมสูบเกลื่อนนะครับ โอเคนะครับผมไว้เท่านี้ครับ ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ Poomsak Channel